สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับวันสกาย Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูรอยไดโนเสาร์ครับผม พร้อมแล้วก็ไปดูเลยนะครับผม บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ วันนี้ก็มากับน้องมอสนะครับ มากันสองคน ซื้อขนมมากินด้วย ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับผม ก่อนจะเข้าไปถึงรอยไดโนเสาร์ก็จะมีป้าย วนอุทยานภูแฝกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไป ไปดูไดโนเสาร์กันเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีไดโนเสาร์อยู่ประมาณสองตัวนะครับผม ตัวนี้ครับผม ไดโนเสาร์ น้องมอสถ่ายคู่ไดโนเสาร์ นี่นะครับ ไดโนเสาร์จะกัดหัวแล้ว ก็เกือบยี่สิบปีนะครับผม ไม่ได้มา รอยไดโนเสาร์ สมัยก่อนตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ มีนักท่องเที่ยวมา จากต่างอำเภอนะครับ เข้ามาดูรอยไดโนเสาร์กัน ก็ใช้เวลาเดินไปประมาณห้านาทีสิบนาทีครับผม กว่าจะถึงตรงที่รอยไดโนเสาร์ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะครับผม
Okay.
ก็ จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับผมว่าจะ กว่าจะถึงรอยไดโนเสาร์ก็จะเป็น ทางเดินไป เรื่อยๆก็จะถึงรอยไดโนเสาร์ครับ นี่ก็เป็นต้นกระโดนครับผม ก็จะมีต้นไม้มีป้าย ชื่อบอกต้นไม้ เดินตามน้องมอสไปเลยครับผม วันนี้ก็มากันสองคนลุงกับหลานครับผม ก็จะมีต้นไม้ ตลอดทางเดินนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดินข้ามไป ก่อนจะถึงรอยไดโนเสาร์ครับ บรรยากาศก็จะเป็นต้นไม้ ทึบๆหน่อยครับผม อากาศก็ครึ้มๆฝนจะตกนะครับผม ก็จะเป็นทางลงไปเดินไปเรื่อยๆครับผม ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตรง รอยไดโนเสาร์ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับก็จะมีป้ายบอกว่า ระวังลื่นนะครับผม ช่วงนี้หน้าฝน ก็จะมีตะไคร่น้ำขึ้นตรงหินตรงอะไรนะครับจะทำให้ลื่นนะครับผม มาก็เดินระวังกันด้วยนะครับผม นี่ครับป้ายก็ใกล้จะถึงรอยไดโนเสาร์แล้วครับ สมัยก่อนมาคนจะเยอะมากนะครับผมไม่ ไม่มีที่ว่างให้นั่งเลยนะครับ ก็จะซื้อขนมซื้ออะไรมากินตรงนั่งกินกันตรง เล่นน้ำด้วยครับ น้องมดก็จะพาไป ตรงรอยไดโนเสาร์ ตรงนี้ครับผมใกล้จะถึงแล้ว นี่ครับผม รอยไดโนเสาร์ครับก็จะเป็นสามแฉก รอยเท้าก็จะมี ที่ชัดๆก็ประมาณเจ็ดรอย มีรอยเท้าใหญ่แล้วก็มีรอยเท้าเล็กด้วยนะครับ บรรยากาศก็น่าเล่นน้ำนะครับ น้องมอสก็เล่นน้ำไปคนเดียว <laughs> ลุงก็จะเป็นคนถ่ายครับผม ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยว หนึ่งที่น่ามานะครับ ทางขึ้นก็จะ ลำบากหน่อยครับผม รถมอไซค์รถยนต์ก็ขึ้นได้นะครับ นี่ครับรอยไดโนเสาร์ จะมีรอยตัวเล็กและตัวใหญ่ อายุของรอยไดโนเสาร์ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปีครับผม ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าระวังหินร่วงนะครับผม ก็จะเป็น <coughs> เป็นลำธารนะครับ เป็น เหมือนน้ำตกนะครับ ไหลไปสุดสายแล้ว ไหลลงไปลึกเหมือนกัน <coughs> น้องมอสก็จะเล่นสนุกคนเดียวนะ <laughs> ลุงก็จะเป็นคนถ่ายไปเรื่อยๆ ก็จะมีเสียงน้ำ ไหลตลอดครับ เสียงน้ำซ่าๆ บรรยากาศโดยรวมก็น่าเล่นน้ำนะครับ ถ้าคนถ้าคนเยอะๆก็จะสนุกเลยครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีคนตั้งแต่โควิด ก็ปิด ก็คนไม่ค่อยมาเที่ยวกันครับ วันนี้ก็จะแสงไม่ค่อยมีนะครับผมครึ้มๆแดดไม่ค่อยออก ฝนก็ตกไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนั่งชิลๆนะครับผม ฟังเสียงน้ำไหล อากาศก็ไม่ร้อนนะครับผม อากาศเย็นๆ ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะครับผม สะพานข้ามไป ก็จะพาเดินดูรอบๆนะครับ ก็จะเป็นน้ำตกไหลลงไปเรื่อยๆจนนู่นนะครับ หลายกิโลเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ถือว่าน้ำน้อยนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็จะมองไม่เห็นรอยไดโนเสาร์เลย บรรยากาศครึ้มทั้งวันเลยครับเนี่ย เหมือนฝนจะตก โดยรวมก็โอเคนะครับ บรรยากาศก็ใครว่างๆก็เข้ามาเที่ยวเข้ามาชมได้นะครับผมรอยไดโนเสาร์ ก็จะมีวิวให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับผม หลายๆที่นะครับ น้ำใสไหลเย็นนะครับผม แต่ไม่มีปลา ปลาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ ไอ้เจ้ามอส เล่นน้ำอยู่คนเดียว รอยไดโนเสาร์ นี่ครับ นี่ยังมองเห็นนะครับ น้ำเยอะก็จะมองไม่เห็น ช่วงฝนตกน้ำไหลเยอะนะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงป้ายนะครับ นี่ก็คือประวัติ การค้นพบนะครับผม รอยไดโนเสาร์ ค้นพบเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าสามเก้า นะครับผม เด็กหญิงกัลยามาศ กัญญามาศ สิงห์นาคอง อายุ สิบ ปี แล้วก็เด็กหญิง พัชรี วัยแสน อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับผม เป็นคนค้นพบ ก็จะมีประวัติ ขนาด รอยเท้า ของไดโนเสาร์ขนาดกว้างแล้วก็ความยาว แล้วก็มี ก็ประมาณนี้นะครับผม ป้าย ป้ายประวัติ รอยเท้าไดโนเสาร์ รอยไดโนเสาร์ อายุ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ก็จะมีเจ็ดรอยที่ชัดเจนนะครับผม มี ยี่สิบเอ็ด รอย รอยชัดเจนมีเจ็ดรอย เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายบอกเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ แล้วก็บอกใส่แมสกันด้วย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับผม มีก็จะมีน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายห้ามนะครับผม ห้ามขูดเขียนอะไรตามโขดหินหรืออะไรเนี่ยครับ ขนมของอะไรซื้อมากินนะครับ ต้องเก็บกลับแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะนะครับผม เพื่อรักษาความสะอาดนะครับ แหล่งท่องเที่ยวจะได้น่าเที่ยวนะครับผม เอาอะไรมาก็รับผิดชอบนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูตรงศาลาตรงนี้นะครับผม ตรง <coughs> ศาลาก็จะมีประวัติเกี่ยวกับรอยไดโนเสาร์ แล้วก็ไดโนเสาร์พันธุ์ที่ค้นพบนะครับผม ก็จะมีป้ายให้อ่านนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ป้ายก็ใครมาเที่ยวก็ลองมาอ่านดูนะครับผมสมัยก่อนก็จะมาบ่อยเหมือนกันนะครับ มากับเพื่อนๆอะไรเนี่ย มาเที่ยวกันตรงรอยไดโนเสาร์ ตอนเขาเปิดก็จะมีขายของที่ระลึกอะไรเยอะแยะนะครับผม คนก็จะเยอะน่าเที่ยวมากครับ คนที่มาเที่ยวชมก็บางทีก็มาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ร่มรื่น แดดไม่ออกนะครับผม ครึ้มทั้งวัน ดูๆแล้วก็เหมือนฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะกลับแล้วนะครับ
ลงน้ำ น้ำนับก่อน
ครับ
ใส่ปิ้งครับ น้ำใสครับน้ำใส เออน้ำใสปิ้ง รูปกรอบ น้ำใสแม่
อ่า
อืม
อ่า รอดู
รอเป็นมือของไม่มีเลย
อ่า ตอนนี้ก็จะกลับกันแล้วนะครับผม
ก็จะกลับแล้วนะ งั้นก็เรากลับบ้านเราแล้วนะครับ ไปเลย
อุ๊ย
ยังไง
ลื่น ฮะ
รู้สึกไม่จะตกตก
ก็ถนนมันลื่นอะ
ไม่ใช่เกิดกดทาง ดูดูไปครับ เงา อืมโดดจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ จะเกิดผมนะไม่ไม่ใช่เขียนนะ ไม่ใช่เขียนนะทุกคน ฟังเกิดผมเอง
สำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม ทำคลิปต่อๆไปครับผม วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผม พามาเที่ยวรอยไดโนเสาร์ วนอุทยาน ภูแฝกนะครับผม ก็จะพามาดูไดโนเสาร์นะครับผม ไดโนเสาร์ ก็จะมาดูไดโนเสาร์ก่อนกลับอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ครับตัวไดโนเสาร์
ผมว่าผมหายไปไหน
ไงน้องมอส ไงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
หาไดโนเสาร์เอาเข้าปากไดโนเสาร์มาเลย ว้า
อ๋อโอเค ก่อนจะกลับนะผมก็มานั่งชิงช้าดู สักหน่อยครับผม ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป